แว่นเข้าบ้านเหรอลูก มาเร็ว ฝนตกโอ้ยแต่ที่โตนแสดเลยเนี่ยวิ่งวิ่งเร็วๆวิ่งหันหัน แล่นหันหันด้วย โอ้ยเปียกหมดแล้ว มาเร็วๆไปยืนเป็นนางเอก MV อยู่นั่นบ่ เอามาแม่ เข้าบ้าน ต้องรีบวิ่งสิลูกมันก็เปียกหมดสิโอ้ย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  ค่อยยางอยู่นะมันก็เปียกแทนตัว เอาไปชิงกระช่องหรือยังอะลูก หาร่มไม่ทัน ร่มอยู่ในรถหากุญแจไม่เจอ พี่ว่านไปไหนมาล่ะพี่ว่านล่ะโอ้ ทำไมเปียกอย่างนั้นล่ะพี่ว่านล่ะสะบัดหรือยังลูกสะบัดขนออกเด้อ นางเอก MV ไงเอ้ยฝนตกไปยืนตากฝนเฉยอยู่ ไปนอนดิลูกไปฝนตก ไปเข้านอนได้แล้ว เร็ว พี่ตังเข้านอนแล้วพี่ตัง โอ้ฝนตกได้ตกดีพี่น้องเอ้ย ตกทุกวี่ทุกวันเลย ไม่เห็นนะจะมานอนอะไรกับพี่พี่ไม่ให้นอนด้วย มันที่นอนพี่ลูก เอา มานอนน้ำกันคือแต่บัดนี้ เอา ให้น้องนอนด้วยนะลูกนะไม่ตีกันเด้อ ห้ามตีกันนะ แม่นะแค่อยากนั่งใกล้ๆพี่ตังนะมันเป็นตะอบอุ่นนะหุ่นพี่ตังนะเว้ยหุ่นเจ้าของก็คือกันนั่นแหละ <laughs> ฝนตกแบบนี้จะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับทุกคน เดี๋ยวมารอลุ้นนะ ปีนี้น้ำจะท่วมบ้านเราหรือเปล่านะ ต่างร้านมาท่วมมาไปจะมาหาบอกเข้ามาน้ำท่วมได้ขี้คันนี้น้ำเว้ย แม่นะว่ามันกับมาท่วมเหมือนกันนะปะ มันแค่ตกหน่อยเดียวนึงมันตกแค่คู่มือซื่อๆ <laughs> โอ้ยคุณชายไม่ออกจากที่นอนเลยนะทุกคน นอนตา แป๋วๆอยู่โน่นนะ <laughs> ตกได้ตกดีเนาะโอ้ยตกคู่มือเลยอ่ะโอ้ยน้ำเป็นยังไงไม่รู้ไม่ได้เดินออกไปหลังบ้านหลายวันละ น้ำขึ้นเห็นพ่อว่าน้ำมันขึ้นเรื่อยๆแสดงว่าเขายังไม่ปล่อยเขื่อนมาเนาะ หรือเขาปล่อยแล้วก็ไม่รู้นะ ขออย่างเดียวปีนี้อย่าท่วมเป็นพอนะ ขอกำลังใจ ให้พวกเรา ชาวขาสั้นถังแก๊สขาสั้นด้วยนะครับทุกคน ปีนี้อย่าให้น้ำท่วมเด้อ <laughs> ภาวนาช่วยกันนะ เพราะว่าถ้าน้ำท่วมนะทุกคน เคลื่อนย้ายยากมากนะนี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เมื่อ3 ปีก่อนเนาะ ปี65เนาะ มันก็ยังพากันตัวเล็กๆอยู่ มันก็อพยพง่ายนะ มันนั่งเอาใส่กรง 3 ตัว ใส่กรง3 ตัว ถ้าใครติดตามตั้งแต่ก่อนนะ ก็จะเห็นว่า กรงเดียวนะ แต่ก่อนกรงเล็กๆ กรงเล็กกว่านี้อีกนะ เอาใส่กรงด้วยกัน3 ตัวก็จะมีพี่แว่น แม่ดิ๊ก แล้วก็ คุณชายโอ ใส่กรงนั่งเรือออกไป แล้วก็อพยพไปอยู่ข้างนอกกันนะคะทุกคน ปีนี้ก็ขออย่าให้ท่วมเนาะ ถึงน้ำจะเยอะก็ให้เขาปล่อยออกไปเรื่อยๆ ก็ ถ้าเขาปล่อยไปเรื่อยๆมันก็ไม่ท่วมนะ แต่ก็ไม่รู้จะปล่อยไปยังไงแหละ ถ้าน้ำท่วมก็แย่เลย ดูดิ ต้องใช้กรงกี่กรงอะเดี๋ยว4 กรง เพราะว่าไปด้วยกันไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันตีกัน <laughs> มันยกไม่ขึ้นนะดิ คนยกก็ยกไม่ขึ้นนะ ขออย่างเดียวอย่าให้ท่วมก็แล้วกันนะปีนี้เนาะ ขอกำลังใจให้เด็กน้อยขาสั้นถังแก๊สทั้งหลายแหล่ด้วยเด้อทุกคน นะแว่นนะแว่นขอกำลังใจจากพี่ๆหน่อยเด้อ เฮ้ยแว่นนะขอกำลังใจอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้มันขอเอาแมงวันออกก่อนได้บ่ละเว้ย <laughs> แมงวันมันหลายโพด <laughs> หน้าฝนน้ำแมลงเยอะ แล้วก็สัตว์มีพิษก็เยอะด้วยนะทุกคน สัตว์มีพิษทั้งแมลงอะไรล่ะ ทั้งแมงป่อง ทั้งงู ทั้งอะไร มันมาเรื่อยๆนะ เขาก็หนีตายเหมือนกัน พอน้ำมันมา มันก็หนีตายกัน ฝนตกมันก็หนีเข้าร่มเนาะ เราก็ว่าเราระวังอยู่ แต่ว่ามันมายังไงก็ไม่รู้แหละ มัน เนาะ โอ้ย ผู้ชาย ผู้ชายละโอละโอ คุณชายไม่ตื่นเลยเหรอคุณชายเนี่ย ฮะ เอาหมอนในทางหนึ่ง ข้อขึ้นไปทางหนึ่ง ฮะ โอ้ โอ้ก็นอนอยู่เหรอ โอ้ กินข้าวเสร็จโอ้ก็มานอนเลย โอ้ โอ้ โอ้ย กระดิกหางดิ กิ๊กๆหน่อย หน่อยว่ามันตุยแล้ววะ <laughs> คือว่าปากว่าตีงเลย <laughs> นอนจังไดนอนเอาหมอนมาทางหนึ่งฮะ เอาขึ้นนะหมอนนี่ เอาไหม เอาเปล่า ไม่เอาหรอกเนาะ นะแม่ดิกนะ นี่ก็นอนสบายเลยเหรอลูก ระวังยุงกัดนะนี่ ยุงเยอะนะ ยุงเยอะนะคุณนาย คุณนายดิกกะดี ตบก็นอน ตบก็นอน ขนก็ขึ้นเยอะแล้วนะทุกคน โอ้ เพิ่นอยากนอนกับพี่เพิ่น เลิกเป็นหัวกระโปแล้ว เดี๋ยวก็เลิกเป็นกระโปน้อยแล้วนี่ <laughs> นะเดี๋ยวก็เลิกเป็นกระโปน้อยแล้วนี่คนสวยนี่ ฝนตกอากาศดี ฝนตกอากาศดีอะโอ้ มันอ้วนนี่นอนอย่างเดียว กินแล้วก็นอน โอ้ย ก็รักกันเนาะ เดี๋ยวเดินไปดูหลังบ้านกันนะครับทุกคน มันเป็นยังไงนะ ไม่มีลม มัน ตกค่อยลงแล้ว แต่เมื่อเช้าตกแรงอยู่ เดี๋ยวพาพี่ๆ FC มาดูข้างหลังบ้านกันนะครับอู้น้ำเยอะมากเลยทุกคน ไม่ได้ออกมาหลายวันแล้วนะ 2-3 วันได้แล้วมั้ง อู้ยน้ำขึ้นหลายแล้วบัดนี้ สิบ่ท่วมข้อเฮาซะละบ่เหอ ภาวนาช่วยกันเด้อ อย่าให้น้ำท่วมเด้อปีนี้ขี้คร้านอพยพแห้งพุ่นนะ แต่ว่าสิ่งของอะไรก็ขึ้นตรงนี้ได้อยู่นะทุกคน อันนี้พ้นแน่นอนนะ อันนี้หนีน้ำพ้นแน่นอน แต่ว่าถ้ามัน ปี65มันจะท่วมถึงตรงนี้นะ นี่ ประมาณนี้นะครับทุกคน ปี65ถ้าขึ้นถึงตรงนี้ ไอ้เต้าสี่ขามันก็อยู่ไม่ได้นะ คนน่ะอยู่ได้ แต่ไอ้เต้าสี่ขามันอยู่ไม่ได้ เพราะว่ามันมีที่ อึที่ฉี่มัน แต่บางบ้านบางหลังเขาก็เอาน้องหมาอยู่ด้วย ก็ใช้ชีวิตบนหลังคาประมาณนี้นะ เนี่ย โอ้น้ำไหลดีขนาดเลย น้ำไหลดีขนาดเลย น้ำขึ้นเยอะอยู่นะ เพราะมันตกทุกวันอ่ะ เขาก็มาหาปลากันอยู่นะทุกคน เขามาหาปลากันอยู่ มีเรือหาปลาอยู่ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กๆถังแก๊สทั้ง4ถังด้วยนะครับ สวัสดีครับ